สวัสดีครับ นี่คือบริเวณแหลมโนนวิเศษนะครับเมื่อนี้วันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ 2564 ครับ นี่ครับผมนครตะลอนทัวร์มาอยู่ตรงนี้แหละครับ แหลมโนนวิเศษตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็สิมีพี่น้องนะครับ มาตก เบ็ดนาดิน นะครับตกเบ็ดนาดินมานั่งเล่นพักผ่อนนะครับยามเย็นๆเห็นสะพานเทพสุดา นะครับ นี่ครับ บรรยากาศโล่งๆครับอยู่ห่างๆกันนะครับ บรรยากาศที่บ่อยู่แออัด นะครับก็ป้องกันนะครับโควิด-19 นะครับ เพราะว่าเป็นบริเวณที่ห่างกันนะครับ ไกลกัน นะครับ ทุกคนก็ ต่างก็อยู่คนละหม่องนะครับ คนละที่ห่างๆกัน นะครับมื้อนี้ ผม นะครับก็มาครับ นี่นะครับ นี่หลานน้อยสองคนนี่ครับนี่ นะครับครับ นะครับมา กินข้าวปลาเนี่ยครับยายติกกับหลานน้อย นะครับ อันนี้ประจำเลยครับนี่ ครับ แม่ลูกอ่อนนี่ครับ แม่ลูกอ่อนนี่มาประจำ นะครับ <laughs> เวลามานั่งเล่นอยู่นี่ยามใดสิมายามนั้นครับนี่คือสิแม่นแม่ลูกอ่อนนะครับ นะครับ มาถ่ายกินอาหารนำ นะครับ มื้อนี้มี3ตัวครับนี่3ตัว นะครับ อันนี้มาใหม่ครับบ่เคยเห็นนี่ครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้มาใหม่มาใหม่นี่ครับ มาใหม่ กำลังหยอกอยู่ นะครับ ถ้ากินข้าวถ้ากินข้าว นะครับ โอ้หยอก ขายหยังลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้นมีบ่ โอ้ ผมไทยได้บ่ เออเบิ่ง <laughs> เบิ่งครับส้มตำไก่ย่างซื้อลูกชิ้นให้หลานก่อน ลูกชิ้น ยังเจนี่บ่ครับบ่ ปลายังบ่เออเอา
ปลาเหมือนแล้วค่ะ
เป็นลูกชิ้นเนื้อบ่นั่นบ่ ไม่จักบาทครับ ไม่ละ5 บาทเอาซาวหนึ่งไม่ลูกชิ้นเนื้อเอาอันแดงๆอีก10 บาท เป็น30 บาท นั่นรถไอติมครับนะโอ้ครับ แหลมโนนวิเศษ
ทิมใช้กับทิมรถต่อกระหล่ำปีซื้อมันย่อยสลายอยู่ดอก มันคือแนวอื่นดอก
บ่ อยู่ บริเวณทางพุ่นไปบ่ครับทางฝั่งหนองสีโอ้เห็นอยู่ผมนั่งอย่างมื้อนั้นก็เห็น ขายประจำตำบักหุ่งก็มีเนาะ แต่ว่าได้แล้วตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งได้แล้ว ออกซุมื้อบ่ครับบ่
ออกทุกมื้อ
ขายน้ำเลาะหาดนี่บ่
เสาร์อาทิตย์คนทั้งหลาย
วันธรรมดาก็พอได้ขาย
มื้อนี้ก็บ่หลายปานใดดอก
บ่
มื้อนี้หน่อยอยู่
โอ้มื้อนี้หน่อย
มื้อนี้เป็นห้างๆยังไงรู้เนาะ
มื้อนี้วันพุธบ่ โอ้วันพุธวันพุธหมดมื้อ <laughs> เฉพาะคนหน่อย อันนี้เป็นเตาปิ้งไก่บ่ครับบ่
แม่นเตาย่างไก่ย่างปลา
เตาย่างไก่ย่างปลา ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปิ้งไก่นี่หมดแล้วบ่
เยอะ
โอ้ปิ้งไก่หมด เหลือแต่ปลาเข็งนี่เนาะ
แล้วก็ปลาเข็ง
เหลือแต่ปลาเข็งกับลูกชิ้น หมดซุมื้ออยู่บ่ครับ
หมดทุกมื้อ
หมดทุกวัน แต่ก็ออกมาทุกวันบ่เว้นเสาร์อาทิตย์ บ่มีวันหยุดบ่ครับบ่
บ่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด บ้านอยู่
นี่อยู่ใกล้นี่สามแยก
โอ้เบิ่งๆอันนี้คือการทอดลูกชิ้น โอ้คักๆเนาะ โอ้เป็นไปตลอดเป็นแต่มีความสุขเนาะครับเนาะ
หากินแพงกันล่ะ
ครับ
พอได้ใช้ได้สอยไป
เออ
บ่หาก็บ่ได้
แม่น ยุค
สถานการณ์แฮ่งบ่ดี
โควิด-19นี่ก็โอ้แฮ่ง
แฮงหนัก
หาลำบากเนาะ
หาลำบาก
นักท่องเที่ยวก็บ่กล้าไปเดะ
บ่
ย้านคือกันนักท่องเที่ยวก็ได้
ต่างคนก็ต่างย้านล่ะ
ต่างคนก็ต่างย้านกัน <laughs> แต่ว่าอากาศโล่งๆนี่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่นอากาศจั่งซี้มันก็ปลอดโปร่งดีอยู่
อันนี้เห็นซุมื้อบ่ครับนี่บ่สิมาอยู่นี่ซุมื้อบ่นี่บ่ ไอ้เป็นสุนัขมีเจ้าของบ่ครับ
บ่เอามาปล่อย
เอาอยู่แถวใดนอนอยู่แถวนี้บ่
มาปล่อยไว้นี่มีคนมาเอาหัวอาหารให้มันกินอยู่
โอ้บ่ครับ อันนี้ชื่อหยังรู้จักบ่ครับนี่
บ่ เอาเจ้าของเพิ่นเป็นเอื้อนให้
บ่
ผู้เพิ่นเลี้ยงมัน
เอามาปล่อยอันนี้เป็นบ่แม่นแม่ลูกอ่อนบ่นี่
แม่น
ลูกอยู่ไสในป่า
อยู่ไส
โอ้
เออคนตะกี้มันมีรถ แม่นตะกี้มันมีรถฟอร์ดคันหนึ่งอะรถสีฟอร์ดสีเหลือง
โอ้เอา
ยามมื้อแลงเพิ่นเอาหัวอาหารโอ้เอาข้าวมาให้มัน
มีหลายตัวบ่ครับนี่มีหลาย
หลายตะกี้หลายกว่านี้
คันเห็นรถฟอร์ดแห่งสิมาหลายเนาะ
แสดงว่าเป็นบ่มีเจ้าของเป็นจรจัดนี่เนาะ บ่ใส่น้ำเด้อ ก็แยกบ่
ตะกี้นี่โอ้ยว่ามันไหล
บ่ครับ
เออจัง นี่นั่นอยู่ไฟแช็กอยู่ไฟสองสลองน่ะ
อ่า
ลูกมันน้อยๆเพราะยางมาท่านเปลี่ยนดอกเขาเอามาจิ้ม เจ็ดตัวแต่ลูกมันน่ะ
อืม
วันนี้ฝนตก ฝนตกนี่แหละ
อืม
ที่มันเขาเอาไปเหรอ
เอาไปเลี้ยง
แม่น เขาจับเอาไปเบิดเลย
โอ้เอาไปหมดทุกโตเลยเนาะ ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว จี๊ดจ๊าด แช่ม แช่มจี๊ดจ๊าดชื่อร้านบ่ครับบ่ <laughs> แช่มจี๊ดจ๊าด เอ็ดมา จักปีแล้วครับอยู่นี่
มาอยู่นี่3 ปีเฮ็ดอยู่นี่3
โอ้3 ปีขายอยู่นี่3 ปีแล้ว3 ปีแล้วครับก็อยู่แถวแถวหาดนี่บ่ครับหรือนำหมู่บ้านนำ
อยู่อ้อมอยู่หาดนี่ล่ะ
หรือไป
ช่วงเที่ยงยังออกมานะ
โอ้ไป
ใกล้สิเที่ยงออกมา
ตอนเช้าคนบ่มี
ตอนเช้ามันไปขายในตลาด
เขาเจ้าอั่นมาเฮ็ดเบ็ดจั่งซี้เขาเจ้าก็ซื้อดีเด้อครับเนาะ
ก็ซื้อดีอยู่
มาลงเบ็ด อืม
ก็อาศัยหมู่เป็ดนี่แหละ
ครับ เพราะว่าเพิ่นมาซุมื้อเดะ
เพราะว่าเพิ่นมาทุกมื้อมาลางมื้อก็มาหลาย
หลาย
ก็ขายเอายามมื้อแลงนำจั่งซั้นล่ะ
อืม หมดแล้วก็เซาเลยแม่นบ่ครับ หรือเอามาอีก
หมดแล้วก็เซาเลย
แต่ละมื้อนี่ มีปริมาณที่เคยขายหมดเท่านั้นหมดแล้วก็แล้วก็เซาเลย
ก็เซาเลย บ่ต่อบ่ได้ดอกนี่ล่ะ
บ่ โอ้คัน หมดแล้วก็ หมดจักโมงก็เซาเท่านั้นล่ะติครับ
แม่น
โอ้บรรยากาศดีเลยครับ นี่คือแหลมโนนวิเศษ
อยู่ในตลาด
ยามมื้อเช้าขายในตลาด
ตลาดอัน
จากตลาด
ตลาดสารขันเฮานี่บ่
แม่น ขายอยู่ในตลาดนี่
ยามตลาดนัดก็ขายนำตลาดนะครับบ่
ขายตลาดนัดบ่ไป
โอ้บ่ไป เดี๋ยวนี้เพิ่นปิดเนาะ
ปิดเบิด
อืม
ขายตลาดเช้านำเพิ่นล่ะครับ ออกจากตลาดก็4 โมง4 โมงออกจากตลาด มาเก็บของเก็บลูกชิ้นเก็บหยังกินได้ยาสิเที่ยงแล้วแล่นออกมานี่
ไปสองคนนี่แหละครับบ่
อ้ายยังสิล่ะ
เอาไป เคยไปไกลที่สุดนี่ไป
บ่ไปไกล
บ่ไปไกล เอาแถวนี้ก็หมดอยู่
แม่นแถวนี้ก็เบิด
อืม มื้อหนึ่งผมอยู่ข้างพุ่นผมเห็นอยู่ว่าสิซื้อนำมันบ่จอด ผมนั่งอยู่ <laughs> อยู่ทางหนองกรุงศรีแหม
ทั้งหลงฟังน้องจังซี่
แม่นคนบ่หลาย หลายอยู่เดะล่ะ
เรียนส่งหมู่นี่แหละหมู่ตีเบ็ด
หมู่ที่เบ็ดเพิ่นสิโทรมานะ
อ๋อ
เพิ่นสิโทรมาบอก
เพิ่นหิวหลายนั้น
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็โทรเอา
โอ้ซิดเบ็ดนี่บ่
แม่น
ของผมเป็นเท่าใดก็30เนาะ
30หมู่ที่เบ็ดเพิ่นว่า เอาหมูเอาของไว้กินแหน่
อืม30 บาทครับ
เพิ่นก็ต้องเอิ้นเอา
อืม
เอาไปส่ง นี่เพิ่นก็เล็กน้อยจ้างมากับหมู่ขายเลขลอตเตอรี่ว่าอยู่ใต้สะพานว่าท่านขายอยู่หั่นล่ะว่า
โอ้หมายความว่าเอาเบอร์โทรให้เพิ่นบ่ครับบ่
แม่น บ่ได้เอาให้เรามันขอเอาเล็กน้อยไว้รุ่น
โอ้ขอเอาเพราะว่า เวลามาเราสำบายเวลาที่โทรบอก
มาแล้วพอได้โทรหาแน่ว่าซั่น
เอาไปส่งเลยติ
เออเดี๋ยวมันขี้คร้านขี่รถหานะ
โอ้
นี่เดียว
นี่ครับ
คนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็นำหาเอาเอง
ขายมาแล้ว3 ปีอยู่บริเวณ เขื่อนลำปาวอำเภอสหัสขันธ์แถวหาดนี่เนาะ
แม่น
หาด
หาดอันนี้แหลมเด้อแหลมโน้นแหลมวิเศษ
โอ้แหลม โนนวิเศษ กับ เกาะมหาราช
ของมหาราช
โอ้แถวนี้แหละเนาะ
แม่น
ตลาดเกาะมหาราชเพิ่นเปิดบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ค่ะ
แต่ก่อนผมมาเพิ่นเปิดตลาด
เปิดตะกี้เปิด
จ้าแม่นอยู่
ม่วน
เนี่ย
ผมอยากซื้ออันนั้นพวกกันปลาแดกเพิ่นคือแซ่บไปเด้ปลาแดก แก้วบองไหม
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอาโควิดมาเพิ่นบ่ขาย
โอ้ครับครับ ใกล้สิหมดแล้ว
ได้แล้ว
ถ้าหมดแล้วก็
สิแล่นอ้อมไปหาได้หน่อยมื้อนั้นล่ะมื้อที่เขา
แล่นว่าไปหาเด้
โอ้ไปหาวัยรุ่น
ตั้ง
หาไว้
นั่นเนาะที่โทรเอานั่นก็หมดดอกติ
ว่าสิไปบ่ได้ก็ซุมนั้นเขาเอาอีกกะโคกนี่ไม่ใหญ่ๆเอาไปว่าก็เอาตู้ใส่ไป
เอาครับครับ เออ แสดงว่าตำบักหุ่งแซ่บเลยเนาะ โอ้ยสิต่อไปสิได้มาซื้อที่ดอกตำบักหุ่ง
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บตัวเนาะจังอันนั้น
อ่ะไปก่อนดอก
ครับครับ
เห็นแต่หน้าเก่าๆคนเก่าๆล่ะมื้อไหนก็ได้
เออ เดี๋ยวจะกินเด้อนี่ เอาอันนี้พี่โอนี่พี่โอ ลูกชิ้นเนี่ย ติ๊ก ติ๊ก มาเร็วไหม กินหรอ นะครับ นี่ครับไปแล้วครับเมื่อกี้นี่คุยครับอัน นะครับคุณหน้าเพิ่นที่ขายลูกชิ้นนะครับขายทุกมื้อ อยู่นี่แหละครับขายทุกวันนะครับหมดทุกวัน นะครับมีขาประจำ นะครับขายลูกชิ้นขายตำบักหุ่งขายปิ้งไก่นะครับ ไปสองคน นะครับอยู่ที่หาดมากะที่เห็นประจำนะครับ ตำบักหุ่งคนแซ่บๆนะครับ วันนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับครับยายติ๊กนะครับครับ หลานหน่อยมาอยู่แหลมโนนวิเศษนะครับมื้อนี้เป็นวันพุธบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็สิบางๆครับบ่มีคนหลายปานใดครับมื้อนี้ นะครับถ้าคนหลายอยู่หม่องแหลมโนนวิเศษนี่จอดรถเต็มอยู่นี่ก็คือ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ผมมาเป็นวันพุธ แต่ว่าค่ำๆก็มีคนมาหลายครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่โล่ง นะครับบ่แออัดนะครับ มารับลมคล้ายๆทะเลนะครับเป็นทะเลอีสานแหละครับอยู่นี่ นี่ครับตอนนี้ก็ล่มเลยนะครับอาจจะมีเสียงลมดังนะครับวือๆเพราะว่าลมแรงนะครับนี่ ครับเป็นลมแรงเลยจักหน่อยตะเวนนี่สิตกดินนะครับเดี๋ยวที่ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวนะครับนี่เขื่อนลำปาว นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่กว้างใหญ่ นะครับยาวจากจังหวัดกาฬสินธุ์จนขึ้นไปฮอดจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตามลำน้ำปาว นะครับ เพราะว่าเขื่อนลำปาวเกิดจาก กั้นลำน้ำปาวนะครับ พอกั้นแล้วน้ำก็สิขัง ท่วมลำน้ำปาวนะครับ ลำน้ำปาวก็สิอยู่กลางเขื่อนหมดแล้วครับ น้ำก็ได้ท่วมขึ้นมาตามริมเขื่อน โอ้ลมแห้งเลยครับนี่ ประมาณ6 โมงแล้วครับ6 โมงแล้วลมแห้ง นะครับลมแห้ง นะครับก็ถ่ายบรรยากาศ ฟินฟินนะครับ ภาษาวัยรุ่นแน่ ฟินฟินครับหมายถึงสุดยอดนะครับถ้าแปลมาแล้ว ฟินฟิน หมายถึงสุดยอดนะครับ เป็นภาษาต่างประเทศครับฟินฟิน แปลเป็นภาษาไทยเฮาก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศสุดยอด บรรยากาศฟินฟินนะครับ บางเทื่อก็แผงๆไปเป็นซิ่วซิ่ว นะครับ แต่ ภาษาอังกฤษที่เขียนว่าฟินฟิน นะครับ แล้วนี่ครับยายติ๊กกับหลานหน่อย <laughs> ตำบักหุ่งปลาเผานะครับ ลูกชิ้น นะครับ นี่ก็สิเป็นแหลมโนนวิเศษนะครับ ที่เห็นเป็นต้นไม้มีศาลา พัก โอ้บรรยากาศดีครับหมดแล้วเห็นภูกุ้มเขา โอ้นครับภูกุ้มเขา อุทยานไดโนเสาร์นะครับ อยู่หันละครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยุคโควิด ก็ บ่ได้เปิดให้เที่ยว สะดวกปานใดนะครับ ภูสิงห์สิบังนี่นะครับภูสิงห์ ธรรมดาแล้วภูสิงห์กับภูกุ้มเขา แม่นหยัง
กะรีครับ
โอ้ ฮะ ออกได้บ่นี่ ออกได้บ่นี่
ออกได้ครับได้ผมเบิดทุกอย่างครับ
เออ
แพงอยากขาย
<laughs>
ครับ
เอานะครับ เอาครับอุดหนุนลอตเตอรี่เสี่ยงดวงเบิ่ง
ขอถึงรางวัลนะครับ ไปครับ
มาประจำเลยวะนี่
ธรรมดา ครับขายอยู่นี่แล้วครับยังมาเรื่อง
อยู่ ฮะ
เนี่ยเหมือนถูกเที่ยงส่งบ่ายมานี่ขายอยู่นี่แล้วครับ
มาสู่มือเลย
ครับ
ตอนเช้าขายสายบัดนี้
เพราะว่า ตอนเช้ากับเรามาแต่ตำบ้านเรามา
โอ้น้ำบ้านแต่ว่ายังมาแรงนี่มานี่บองคนซุ่มนี่เนาะ
มันก็สบายครับอากาศ ครับอากาศมันดี บางที่ก็บ่รอดมาบ้านเพราะว่าอยู่ตรงนี้มันอันตรายครับ ครับลูกคนหลายครับ
อันตราย
คนครับคนก็ค่อยครับ
โควิด
แต่เลยมาคุย นี่
มองนี่อากาศดีก็สิปลอดภัยแน่
ครับ ครับ
รักษาระยะห่างไว้ <laughs>
ในช่วงที่เราจะย่างออกไปครับ
ครับครับครับ ผมถ่าทายตะเวนตกดินครับโอ้ยได้บ่เนาะบัดนี้ขี้ฟ้าบัง นี่ครับ ขี้ฟ้าบัง ขี้ฟ้าบังบ่ได้ว่าสิถ่ายตะเวนตกดิน เอาเบิ่งเพิ่นลงเบ็ดนี่ครับใส่กับตะเวนสิตกดิน นี่ครับบรรยากาศ ว่าสิถ่ายตะเวนตกดินขี้ฟ้าบังจ้อย ได้น้อยเนาะ ติดภาพผมไปได้เนาะเนาะ ติดภาพไปได้บ่ เข้ากล้องผมได้บ่นะ เออ เป็นภาพที่งามเลยนี่ แบบว่าหันหลังมาแต่ว่าตะเวนมันขี้ฟ้าบัง <laughs> นี่ครับ เบิ่งว่าที่เบิ่งตะเวนตกดินนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นขี้ฟ้าบังนะครับกะ นะครับลงเบ็ดนาดินนี่เป็นภาพที่สวยงามเลยครับนี่ นะครับนี่คือบรรยากาศลงเบ็ดนาดินที่เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับบริเวณนี้คือบริเวณแหลมโนนวิเศษนะครับตำบลโนนบุรี อำเภอ สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ประมาณ 18 นาฬิกา นะครับผมถ้าเบิ่งตะเวนตกดินแต่ว่าขี้ฟ้าบังก่อน นะครับถ้าขี้ฟ้าบ่บังนี่สิเป็นภาพที่สวยงามเลยครับนี่ นะครับ <laughs> โอ้ได้ภาพที่สวยงามเลยนี่ครับเด้อ นี่ครับมองเห็นลงเบ็ดนาดินมองเห็นสะพานเทพสุดายามเย็นๆนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงาม น่ามาพักผ่อนนะครับ มาตากอากาศคล้ายกับทะเลเลยครับนี่เป็น บริเวณน้ำที่กว้างใหญ่ลมพัดแห้งนะครับนี่คือทะเลอีสานนะครับ นี่ครับทะเลอีสาน นะครับดินนะครับผมถ้าเบิ่งตะเวนตกดินนะครับจะบ่ได้เบิ่งดอกเพราะว่า มีขี้ฟ้าก้อนหนึ่งครับบังอยู่นี่ครับ ว่าสิเบิ่งตะเวนตกดินที่แหลมโนนวิเศษเขื่อนลำปาว อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขี้ฟ้าก้อนใหญ่เลยบังอยู่นี่ครับ แต่บ่มีขี้ฟ้านี่ตะเวนตกดินหม่องนี่สิสวยงามเลย นะครับ เอารอเบิ่งตะเวนตกดินครับ คันขี้ฟ้าก้อนนี้ไหลหนีได้เบิ่งแล้วตะเวนตกดิน เบิ่งลงเวียนหนาดินไปก่อนครับ สวยงามเลย โอ้สะพานเทพสุดานะเห็นรถแลนอยู่ เอาเบิ่งนะครับสะพานเทพสุดาครับโอ้กำลังยามเย็นๆนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งของแหลมโนนวิเศษนะครับ ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ก่อนเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ฝั่งหนองกรุงศรีนะครับ มื้อนี้ผมอยู่ฝั่งอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ฝั่งด้านตะเวนออกครับ ว่าสิมาถ่ายตะเวนตกดินให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้เบิ่งนะครับ ขี้ฝ้าบัง ก้อนขี้ฝ้าก้อนใหญ่เลยครับ นี่ครับ สะพานเทพสุดายามค่ำๆ โอ้ โอ้